นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว New Nissan Kicks e-Power Minorchange ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ มีการปรับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงขึ้นพร้อมกับปรับราคาใหม่ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ Nissan Kicks e-Power นะครับถือว่าเป็นรถในกลุ่ม Subcompact เอส ยู วี มีการใช้เทคโนโลยี e-Power เป็นรุ่นแรกที่ขายในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ จากนั้นตัวรถก็จะขับเคลื่อนด้วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนนะครับ ซึ่งคู่แข่งโดยตรงของ Nissan Kicks e-Power นะครับก็จะเป็น Honda เอช อาร์ วี Toyota ซี เอช อาร์ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รวมถึง Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งการเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ Nissan Kicks จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่น บาท จนไปถึง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็มีราคาใกล้เคียงกับคู่แข่งนะครับ แต่ Nissan Kicks e-Power กลับทำตลาดสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวรถนะครับดูมีขนาดเล็กกว่าตัวกลุ่มคู่แข่งนะครับ รวมถึงภายในนะครับที่ค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับตัว Nissan Almera นะครับหรือว่าตัว Eco Car ของค่าย Nissan เองทำให้ลูกค้ามองว่าตัวรถนะครับดูไม่ค่อยสมกับราคาสักเท่าไหร่ ทำให้ Nissan Kicks e-Power ในตัวแรกนะครับไม่สามารถสู้กับคู่แข่งได้ ในครั้งนี้นะครับ Nissan จึงได้ทำการเปิดตัวรุ่น Minorchange นะครับ มีการปรับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของออปชันรวมถึงราคาใหม่นะครับ โดยในตัว Minorchange ครั้งนี้นะครับ Nissan Kicks e-Power จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุที่เพิ่มขึ้นจากขนาด หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ เป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ พละกำลังจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดเพิ่มจาก สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งก็จะทำให้ Nissan Kicks นะครับมีอัตราเร่งที่แรงมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับยังมีการปรับเปลี่ยนออปชันรายละเอียดการออกแบบทั้งภายนอกภายในใหม่นะครับ ในส่วนของภายนอกที่จะเห็นได้ชัดๆนะครับก็คือบริเวณไฟท้าย ไฟท้ายด้านหลังจะเป็นไฟท้ายที่ดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมกับตัวไฟ light guiding แบบยาวนะครับที่จะลากจรดตั้งแต่ด้านซ้ายตัวรถจนถึงด้านขวาของตัวรถประกอบกับจะมีการตกแต่งชุดแต่งพิเศษรอบคันนะครับในตัวรุ่น Kicks Outtech นะครับหรือว่าตัวท็อปนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับตัวไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี เต็มระบบอยู่แล้วนะครับก็มีการเพิ่มระบบไฟสูงอัตโนมัติใส่เพิ่มขึ้นมาให้ มีการใส่ระบบความปลอดภัยอย่าง Lane Departure Warning ใส่เพิ่มขึ้นมา ประกอบกับการเพิ่มถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรอบคันใส่มาให้ทุกรุ่นย่อย ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับมีการเพิ่มตัวระบบ Infotainment นะครับที่สามารถรองรับตัว Android Auto เพิ่มขึ้นมาได้แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวคันเกียร์ไฟฟ้า Electronic e-Shifter นะครับเป็นแบบดีไซน์ใหม่ โดยคันเกียร์นะครับตัว Electronic e-Shifter เนี่ยจะเหมือนในตัว Nissan Ariya นะครับหรือว่าตัวรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าย Nissan นะครับ เพิ่มไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับหรือว่า Ambient Light เปลี่ยนแผงข้างประตูนะครับพร้อมกับที่วางแขนดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีการเพิ่มไฟสถานะไฟเบรกบริเวณมาตรวัดเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของรุ่นย่อยนะครับ คาดว่าจะมี สี่ รุ่นย่อยนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว Nissan Kicks รุ่น E รุ่น V วี แอล และจบด้วยรุ่นท็อปที่จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับ อย่างตัว Ultec และที่สำคัญที่สุดของ Nissan Kicks e-Power ในครั้งนี้นะครับ ก็คือ Nissan Motor ประเทศไทยจะทำการปรับราคาใหม่ โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสน บาท ในรุ่น E และจะจบในรุ่นท็อปอย่างตัว Ultec ประมาณ เก้าแสน บาทนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัว Nissan Kicks เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ต้องรอติดตามกันว่าในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ Nissan Kicks จะมีการเปิดตัว Nissan Kicks e-Power มีออปชันอะไรใส่มาให้บ้าง ราคาแต่ละรุ่นย่อยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วกระแสตอบรับจากผู้บริโภคจะดีขึ้นไหม ต้องรอติดตามกันนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ